ทั้งหลาย ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ท่านได้มา เมตตา นำโครงการมาสู่อำเภอเจริญศิลป์มาสู่จังหวัดสกลนคร เราเป็นผู้มีบุญ ก็เลยได้ตอบแทนบุญคุณ แม้แต่จังหวัดอื่นที่อื่นเขาก็เขาก็ทำเหมือนเหมือนกันอันนี้เป็นเรียกว่าส่งเสริมในสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันชาติ สถาบันชาติคือการรวมกันทุกชนชาติมาเป็นชาติไทย อันนี้เราก็มีความสามัคคีกันมีหน้าที่ตามนั้นตามที่ได้รับมอบหมาย สถาบันศาสนา สถาบันศาสนาคือผู้นำทางจิตวิญญาณการประพฤติปฏิบัติ ที่ไม่ขัดต่อ กฎหมายศีลธรรมบ้านเมืองอะไรก็เป็นความสงบสุขเรียบร้อยของชุมชนนั้นๆเรียกว่าศาสนา เป็นที่แนะนำแนะแนว ของทางด้านจิตใจ ทีนี้ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนมากการ ส่วนมากในโลกนี้ก็มีไม่มากสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานี่เป็นโชคดีเป็นโชคดีของประชาชนพระสงฆ์นิกรของคนไทยที่จะได้มีที่ศูนย์รวมจิตใจของของประชาชน คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ทีนี้เวลาวัน วันคล้ายวันพระราชสมพระราชสมภพหรือวันเกิดก็ว่าได้ ทีนี้เราพระสงฆ์นิกรเราก็เป็นลูกหลานเป็นข้าราชการ ข้าราชการนี่คือ เป็นเป็นผู้รับใช้ประชาชน เพราะประชาชนหรือพระสงฆ์นิกรนี่เป็นส่วนมากข้าราชการนี่เป็นส่วนน้อยเป็นหูเป็นตาต่างพระเนตรพระกันว่าอย่างนั้นตามธรรมเนียม ทีนี้ก็มีหลักปฏิบัติอยู่หลักปฏิบัติของข้าราชการก็มี มี มีข้อกำหนดและก็มีข้อประพฤติปฏิบัติของข้าราชการเรียกว่าระเบียบและวินัย ถ้าเราทำอะไรเป็นระเบียบเป็นวินัยนี่ก็จะสวยงาม สวยงามแล้วก็ประชาชนแล้วก็จะมีความสุขความสงบ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อย่างวันนี้เป็นต้นวันนี้สวยงามมาก อย่างสวยงามแล้วก็ต้องทำให้มันถูกต้องทีนี้เพราะทุกวันนี้ ใครทำถูกใครทำไม่ถูกใครพูดถูกใครพูดไม่ถูกเขาจะบันทึกไว้หมดเลย มันจะดูได้เขาจะว่าเราไม่มีการศึกษาไม่มีใครแนะนำไม่มีใครอบรมสั่งสอนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เหมือนลูกเหมือนหลานถ้าลูกหลาน มีความสงบเสงี่ยมเรียบร้อย เขาก็ถามถึงพ่อแม่ถามถึงผู้ปกครอง ถ้าทำตัวไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมเท่าไหร่เขาก็ถามหาผู้ปกครองอีกละเป็นอย่างนั้นอย่างที่เราทำวันนี้ ก็จะได้บันทึกไว้เพื่อเป็น คุณงามความดีหรือเรา บันทึกไว้ในการ ทำกิจกรรมเพื่อระลึก ถึงคุณ คุณของมารดาคุณของมารดาคือเนื่องในวันแม่วันพ่อแล้วก็จัดวันแม่แล้วก็จัด วันสำคัญในทางสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เราก็คงจะลงตัวแล้วล่ะ การ การจัดงานแบบนี้สถานที่เครื่องเสียงแล้วก็อะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างก็ลงตัว ลงตัวพอดีก็จะขอปรารภหน่อย ทีนี้ธรรมะในหมวดของที่จะทำให้คนเป็นคนสวยคนงามเป็นคนนั้นก็คือ ก็ขอฝากไว้แต่ว่ารายละเอียดก็ไปศึกษาเอาได้ยินได้ฟังก็ตามนั้นคือหลักสัพปริสธรรมเจ็ดอย่าง อย่างที่หนึ่งคือการการคือกาละหรือเวลาเวลานี้สำคัญมากเวลาที่เราจัดการกันเนี่ย กำหนดมาแล้วเวลานี้เจ็ดนาฬิกาพร้อมกันเจ็ดนาฬิกาต้องให้พร้อมกัน
อันนั้นเป็นวิดีโอยาวเขาจะเอาไปตัดออก
ทีนี้ผู้เป็นประธานคือเจ็ดนาฬิกาประธานต้องนั่งอยู่แล้ว แต่ว่าผู้เป็นลูกน้องทีนี้ผู้เป็นลูกน้องต้องมาก่อนเจ็ดนาฬิกา ให้มันเรียบร้อยก่อนเรียบร้อยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตามฐานะหน้าที่เขาจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ไว้เรียบร้อย
ค่ะ
อ่าคือคือถ้าเราเคารพเวลาเราจะเป็นคนจะเป็นคนที่สวยงามมากจะเป็นคนที่เคารพกติกา เวลาเนี่ยมีความสำคัญมากเวลา ก็อย่างเวลามันกลืนกินคน เราเหมือนที่ ในที่เราดูดูที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย เวลาก็เหมือนเวลาที่เวลาเครื่องบินเขาจะออกเขาไม่รอเลยสองนาทีสามนาทีเขาเขาไม่นั่น มีแต่ถ้าเขากำหนดขึ้นแล้วพร้อมทุกอย่างแล้วเขาก็ออกไปเลยเขาไม่รอเรา สิบเอ่อสิบนาทีห้านาทีเขาเขาจะ ไม่รอ เพราะฉะนั้นก็ให้เคารพในเวลา เวลาในส่วนนี้ถ้ามันกัดกินชีวิตของเราไปก็สั้นเข้าสั้นเข้าอย่างปีนี้ อ่าอย่างปีนี้ อ่าถ้าคนอายุ ห้าสิบเก้า หกสิบแล้วก็จะเตรียมตัว ออกจากราชการและเกษียณตัวเองเขาไม่ให้ทำงานเพราะถือว่าเป็นคนแก่เป็นคนที่มี อ่าเวลาสมควรแก่การพักผ่อนให้คนหนุ่มคนสาวที่มี อ่ามันสมองที่เยี่ยมยอดการเดินการเหินก็ไม่มีปัญหาเขาจะให้ทำงานแทนเราก็ต้องรับพาเอ่อเราต้องต้องต้อง ต้องรับสภาพนั้น ต้องเตรียมตัวนี่คือคือเวลาที่เขากำหนด เขากำหนดอย่างนั้นทั่วโลกเพราะว่า มันจะเปลี่ยนแปลงไปนี่ก็นี่ก็คือเวลาเป็นของสำคัญเป็นหลักธรรมในพุทธศาสนา ในหมวดที่เจ็ดของหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีโทเอกอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนสนใจจริงๆจะเอามา เปรียบเทียบแล้วก็มาจัดการกับชีวิตของตัวเองจะได้ได้ดีนี่นี่นี่คือเวลา
โทรศัพท์โทรศัพท์ ใส่มา บ่มี
บุคคลก็เหมือนกันทีนี้บุคคล
มีพยายาม
บุคคลนี้เราจะทำอย่างนี้กับเขา บุคคลนี้เราจะพูดอย่างนี้กับเขา
เจอเบอร์
อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เฉพาะสองอย่างเท่านั้นเอง อืม ก็ขอฝากไว้ในเนื่องในวันแม่แห่งชาติ วันนี้ก็ขอร้องอีกครั้งหนึ่ง คณะชุดที่ใส่ปกติขาวชุดเต็มยศเนี่ย เรียงเวลาใส่บาตรนะ เวลาใส่บาตรเอาชุดขาวก่อน ไม่ต้องไปสลับกัน เวลาถ่ายภาพออกมาจะไม่สวยนะ อืม ต้องตาม ต้องตามลำดับ ต้องชุดที่เราให้ความเคารพอย่างสูงสุด ความเคารพอย่างสูงสุดเป็นชุด official เป็นชุด ทางการ อืม เราก็ต้อง ต้องทำให้เป็นทางการ เอาให้สุดเลย ถ้าทำอะไรต้องทำให้สุดอย่าง ใส่รองเท้าเข้ามานี่ก็สวยงาม ไม่ใช่ว่าไม่สวยงามนะ พระบางท่านบางรูปบางองค์เนี่ยก็ใส่มา นี่ก็เป็นความขัดแย้งความ ความไม่รู้ของตัวเอง ก็เลยไม่ ก็เลยไม่ได้ศึกษาอย่างอื่นด้วย เราทำความสะอาดได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องถอดรองเท้า ถ้าถอดรองเท้าก็ถือว่าไม่เคารพเป็นอย่างยิ่งแหละ ถ้าเป็น ถ้าเป็นระดับสากลเขา เป็นอย่างนั้น วันนี้ขอร้องเวลา อ่า สำหรับผู้ที่จะรับบาตรพระอยู่ไกลๆก็ดี อยู่ห่าง แล้วมันเต็มแล้วท่านจะเรียกเอา ท่านจะเรียก ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ ถ้าอยู่ใกล้เกินไปถ่ายภาพออกมาก็ไม่สวยงาม อ่า อ่า เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัว รับพร